สวัสดีค่ะ วันนี้กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ นอกจากจะทำความสะอาดสวนแล้ว เรายังมาตกแต่ง น้ำตกนะคะ ป้าบอกแล้วว่าจะเป็นกึ่งโมเดิร์นกึ่งโบราณนะคะ ตอนนี้น้องปอมก็กำลังเอา ดอกไม้ ไปตกแต่งให้นะคะ จะมีทั้ง ดอกไม้จริงแล้วก็ดอกไม้ปลอมนะคะ เพราะว่าดอกไม้ปลอมก็โดนน้ำได้ก็ ไม่เป็นไรนะคะ สีก็สดใสดี ป้าก็เลย เอามาให้ดูอันนี้จะเป็นดอกจริงนะคะทุกท่าน แต่ว่าก็เริ่มโรยแล้วเห็นไหมคะ อันนี้แวนด้านะคะ ดอกจริง แล้วมันก็ออกดอกนานมากแล้วก็เริ่มโรยลาเริ่มที่จะ เหลือแต่ใบนะคะ แต่สำหรับดอกไม้ ปลอมนะคะ เขาก็จะยังคง สวยสีสัน แจ่มใสนะคะ ยังให้แต่งแต้มบรรยากาศให้สดใสอยู่นะคะ ประมาณว่าเหมือนเครือเถา เลื้อยขึ้นไปบน ไม้นะคะ มันก็จะออกดอกสวยงามอยู่ตรงน้ำตกนี้นะคะ หมดแล้วบ่น้องปอง โอเค แต่ว่าดอกกล้วยไม้นะคะ ระหว่างตัวนี้ อันนี้กล้วยไม้นี่จริงนะคะ ของจริงแล้วอันนี้ก็ของ ปลอม ไม่ปลอมนะเขาเรียกว่าดอกไม้พลาสติกก็แล้วกัน อยู่ด้วยกันนะคะ น้องปอมทำอันนี้ให้ยายหน่อย เลื่อนอันนี้ออก มันซ้อนกันอยู่ลูก แวนด้านี่ เอาทำเกลี่ยให้มันอยู่ช่องว่างดีๆหน่อย ช่องไฟช่องว่างอะไร ให้มันไม่ต้อง นั่นแหละ แล้วก็ แต่งให้ด้วย น้องปอมเอาอันนี้มันขึ้นมาแล้วก็น่าจะได้มัดด้วยนะคะ ทำให้หน่อยลูก เดี๋ยวมันจะหัก เอามันขึ้นมาไว้ในลักษณะ ชัน แล้วก็ใช้ฟางเชือกฟางมัดไว้กับลวด อันนี้ก็เราจะต้องพยุงช่วยลูก ไม่ขนาดนั้นน้องปอม คือ เนี่ยอาจจะประมาณ เข้าไปตรงนี้แล้วก็มัดใส่ด้านเดียวไม่ต้อง รวบเข้ามาทั้งสองด้านลวด เอาเข้ามาด้านเดียวประมาณ ประคับประคองให้มันอยู่ตรงนี้ แถวแถวนี้ เห็นไหมถ้าเราไม่ช่วยมัน มันก็จะล้ม ตะแคงเดี๋ยวทำไปทำมาลมพัดก็จะหักนะคะ ที่ร้านเขาก็จะทำไว้แบบนี้ก็คือ ประคองให้มันอยู่กับลวด นะคะ เบาๆนะลูกเอามันขึ้นมาตรงซอกนี้ แล้วก็มัดใส่ประมาณนี้ เนี่ยอันนั้นต่ำไปจะประมาณนี้ จะได้อยู่ได้ วันนี้ให้น้องปอมมาช่วยยายด้วยนะคะคุณตาก็ ไปทำงานนะคะก็มาอ้อมมาลูกอ้อมมาทางด้านนี้ สอดมาที่นี้ ปลายของฟางตรงนี้ แล้วก็ประคองมัดไว้กับลวด อยู่ไหมถ้าเท่านี้น่าจะอยู่อยู่นะ เอามันขึ้นมาตรงนี้ก่อนให้มันได้ ระดับก่อน ระวังจะยอดหัก ถ้ายอดหัก จะอยู่ไหมถ้าเท่านี้ลองมัดดู ช่วยยายแต่งสวน จะได้ทำเป็นเนาะ อยู่ไหมลูกน่าจะอยู่อยู่เนาะ ถ้าเอาใส่ยอดอ่อนจนเกินไปเดี๋ยวมันจะเหมือนบีบบังคับมันเกินไป เราแค่ประคองโอเค เราแค่ประคองให้มันอยู่ทำทุกอันน้องปอง อันนี้ก็น่าจะด้วย อันนี้อยู่ได้ แต่ว่าอันนี้ เกลี่ย อะไรนะเขาเรียกว่าช่องไฟให้หน่อย น้องปอมมาปลดออกเคลียร์ให้ยายหน่อยตรงนี้ เอาตัวนี้เลื่อนไปตรงนี้นิดนึงนี่อันนี้ขยับเลื่อนไปอีกหน่อยนึง ได้ไหมครับได้อยู่นั่นแหละมันต้องมีสองมือปลดนี่ ข้างล่างด้วยระวังเนอะอย่าเพิ่งดึง มันเกี่ยวกันลูก เพราะว่าเราเอามันเลื่อนไปอยู่ด้วยกันจนมันเกาะเกี่ยวกันแล้ว ต้องระวังค่อยๆเด็ด กรรไกรไหม อันนั้นไม่ต้องลูก ถ้ามันอยู่กับหินมันจะเป็นธรรมชาติเลยแต่ถ้ามันเกี่ยวกันเราเอาออกเพราะว่ามันจะต้องย้าย โอเคสวยแล้ว อันนั้นที่มันเกี่ยวกันนะเอาออกลูก รากที่มันเกี่ยวกันเอง โอ้มันเกี่ยวกับหินใช่ไหมโอเคปล่อยมันไปถ้าเกี่ยวกับหิน นั่นแหละต้องการอุ้ยมัดเลยน้องปอมนี่เห็นไหม น่าจะได้มัดทุกอันแหละน้องปอม มันก็จะลงแบบนั้นตลอด ยิ่งเวลาเป็นดอกเนาะ มันน้ำหนักของดอกมันก็จะทำให้มันเอียงล้มลงแบบมันไม่สวย แล้วมันก็จะหัก ประคองให้มันอยู่กับลวด เอาอันแหละ เอามันขึ้นมาให้ตรงก่อน ให้ตรงก่อน อยู่ไหม ยายว่ามัดทุกอันเลย อันนั้นก็ใช่ เอากรรไกรไหม อันนี้ทำอันนั้นแล้วก็มาทำอันนี้ด้วย มันเวลามีดอกมันก็จะล้มลงด้วยน้ำหนักเหมือนกัน อันนี้นะคะ ยายก็ให้น้องปอมนะคะมา ตัดแต่งเก็บงานสวนตรงบ่อน้ำตกนี้ให้นะคะ ดอกไม้บางทีมันน้ำหนักยอดแล้วก็ช่อดอกทำให้มันเอียงนะคะ มันไม่สวยงามแล้วมันก็จะเสี่ยงกับการหักได้ง่ายๆ ถ้าโดนลมพัดนะคะ น้องปอมก็เลยช่วยยายนะ น้องปอมถ้าน้องปอมทำดีๆ มันได้สองอันนะลูก อันฟาง แล้วเราก็ต้องตัดทิ้งเปล่าๆ มาประคองอันนี้ด้วยเลย เดี๋ยวมันก็ล้มอยู่ดี เอามันเข้ามาในซอกของลวดเหมือนอันอื่น ต้องพยายามเวลาเราช่องโอ น้องปอมยายลืมบอก มันน่าจะอยู่แถวเดียวกันนะ แต่ไม่เป็นไร มันน่าจะอยู่แถวเดียวกันของฉัตรของใบนะนะ เสร็จแล้ว thank you น้องปอมก็ไปพักได้ เดี๋ยวยายจะทำงานต่อ โอเค เก็บวัสดุ เก็บอะไรด้วยลูก เนี่ยก็สำหรับคลิปนี้สั้นๆก็ฝากไว้ ให้ดูการทำงานสวนของเราวันนี้ น้องปอมช่วยยายตกแต่งดูแลน้ำตกนะคะ อุ้ยเหมือนธรรมชาติมากเลยทุกท่าน ก่อนที่จะลงคลิปเนี่ย อันนี้คือดอกธรรมชาตินะคะ แวนด้าที่ร่วงลงมา อันนี้ก็ดอกที่มาจากดอกไม้พลาสติก แต่ก็เข้ากัน เข้ากันนะคะ เห็นไหม สวยนะคะ เหมือนดอกร่วงลงมาจากข้างบน ว้าว ตกอยู่ตามซอกหินซอกผาก็ดีด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ